อาจจะเป็น
เป็น
นวัตกรรมใหม่ธุรกิจใหม่เขาอาจจะรวยหมื่นล้านพันล้านก็เป็นได้จากส้มย่างขายทั่วประเทศ 4,000 สาขา
โอ้ พี่ยิ้มไปไหนอีกแล้วเนาะอ้าวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องถึงเวลานะคะถ่ายคลิปกันอีกแล้วแต่ว่าพี่ยิ้มกับน้องโยชิไปไหนเนาะ บิวเห็นพี่ยิ้มเปล่า ไม่เห็นเนาะ อยู่ไหนวะ อ้าวนั่นไง อ้าว
ลุกแล้ว
มานั่งทำอะไรกันตรงนี้สองคนพ่อลูกทำอะไร
อะไร
เดี๋ยว
ก็จุดเตาไง
เอาทั้งพ่อทั้งลูกเลยเหรอ
ทำอะไร
นี่
ทำไม
โยชิ
สอนลูกจุดเตา นี่จุดเตา นี่จุดเตา ไม่รู้เรื่องเลย
ตายแล้ว
วันนี้เราจะทำเมนูที่ดีต่อสุขภาพเป็นเมนูย่างไม่มีทอดไม่มีอะไรทั้งนั้นและเป็นเมนูที่มีวิตามินซีสูงสูงมาก
พอลูกไปกันซะแล้ว
ก็คือตอนนี้
สรุปว่าจะทำอะไรยังงงเลยงงกับหน้าตัวเนี้ย
จุดเตาก่อน วันนี้เป็นเมนูเกี่ยวกับย่างซึ่งบอกว่า
มีวิตามินซีสูง
ถูกต้อง
ย่างแล้ววิตามินซีสูง
อะไร วิตามินอยู่แล้วแหละอ่ะบอกเลยก็ได้
อ่ะ
ส้มย่าง
ส้มย่าง
ไอ้หนุ่มเอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวนี้
จะบ้าเหรอส้มเขากินสดๆเขาไม่ต้องย่าง
<laughs> ปกติเรากินส้มสดเรากินส้มแช่เย็น
ก็เปลือกปอกเปลือกแล้วเข้าปาก
เรากินน้ำส้มปั่น เนื้อส้มส้มกระป๋องไม่มีใครเคยกินส้มย่าง
ไม่มีใครเขาทำกัน
ไม่มีใครเขาทำกัน
วันนี้เราก็เลยจะทำเมนูส้ม ย่าง
โยชิเคยกินส้มย่างป่ะลูก
เดี๋ยวชี้กินส้มย่างไหม
กินส้มอยู่
กินส้มอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปทำส้ม
อ่ะ
เสียบไม้
โอเค
รอเตา
แล้วพ่อกับแม่เคยกินไหม
เอาให้เขาชิมเลย
พาพ่อไปให้เห็นหน้าหลานก่อน
ใช่ป่ะเดี๋ยวชวน
โยชิเดี๋ยวไปชวนกงมากินกัน
ไปถามกงกันไปหากง
โยชิไปหากงกันไป
หากงหากง
ขอเป็นลมแป๊บเป็นลมแป๊บเป็นลมแป๊บ
วัน
เป็นไงพ่อ
ไอ้ยิ้มมึงเอ้ย
นี้เรามีเมนู
เดี๋ยว
ฮะ
พ่ออยากสอนจุดเตา
แหม จะจุดเตาเหรอเดี๋ยวสอนให้ ไอ้แย้มอ๋อโถทำอะไรบ้างเลย
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
เดี๋ยวนี้จะทำเมนูสุดอร่อยที่ไม่มีที่ไหนในโลกให้พอกิน
สรรพคุณมีอะไร
สรรพคุณวิตามินซีสูงสูง แล้วก็ไม่มีน้ำมันไม่ต้องใช้การทอดเป็นการย่าง
พ่อไม่เคยกินอย่างแน่นอน
พ่อไม่เคยกินอย่างแน่นอนบอกเลยก็ได้ว่ามันคือส้มย่าง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำส้มเสียบไม้แล้วเดี๋ยวเอาไปย่างแล้วเดี๋ยวให้พ่อจิ้มดีกว่า
ตัวอย่าเพิ่งไปดิ
อะไร
ตัวรู้ป่าวว่าตอนนี้น้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบมีโปรโมชั่น
มีเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยพอ
โปรโมชั่นนะคะซื้อ2แถม1นะคะน้ำพริกกากหมู2กระปุกแถมไปเลยน้ำพริกหมูกระจก1กระปุกนะคะราคาเพียง299รวมส่งนะคะทุกคนตั้งแต่วันนี้ถึง20 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะคุ้มมากบอกเลยเข้าไปซื้อได้นะคะลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะคะเพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบแล้วก็ใน Shopee มีขายนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่โปรนี้นะมีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายไปวันนี้โอ้พี่ยิ้มไปไหนแล้ววะตั้งแต่ไปล้างหน้าไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ส้มย่างจะเป็นยังไง มาตัวแม่ว่างอยู่พอดีเลย
ไอ้ยิ้ม
ให้แม่ช่วยขวานส้มให้เป็นแว่นหน่อยเป็นแว่นแล้วเสียบไม้ให้หน่อย
แล้วมึงมาจับดำเดี๋ยวกูทำไม่ได้นะมึง
<laughs>
ทำยังไงเฉือนยังไง
เป็นแว่นเป็นแว่น
เฉือนทั้งเปลือก
ทั้งเปลือกเลยให้
เฉือนกลางเลยแม่
เอาแว่นใหญ่ป่ะ
มันเสียบอย่างเงี้ยได้
เอาตรงกลางนะ
ตรงกลางเลยแบ่งครึ่งอ่ะ
แบ่งครึ่งเลยเหรอ
ผ่าซี่
<coughs> แล้วไง
แล้วก็เสียบกลางเลยไง
อ๋อสองลูกพอเหรอสองแว่นพอเหรอ
ใช่นั่นแหละแหละสวยนี่นะคะ
นี่แม่ทำนี่
อุ้ยส้มสีมันหัวแม่เลย
ไอ้ยา
ดูดิ
ไอ้
เหมือนเลยอ่ะ
อย่าทา
ไหนดูดิ
อย่างนี้ครับนี่ครับ
นั่นแหละ
ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาส้มอันนี้ไป
ทำอะไร
ย่าง แล้วเดี๋ยวเรามากินกันว่าจะหอมขนาดไหนแล้ววิตามินซี
ใช่แล้ว
มานี่อย่าเดี๋ยว
สูงขนาดไหน
บอกเลยว่าเมนูนี้ของเรานะคะมัน
หนึ่งเดียวในไทย
ง่ายจริงๆนะ
มันไม่ได้ง่ายหรอกมันไม่มีใครเคยทำ
แล้วก็ไม่คิดใครไม่คิดว่าจะทำด้วยไง
มันทำได้มันอร่อยเชื่อสิ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเมนูส้มย่างนี้มันจะอร่อยจริงๆอย่างพี่ยิ้มว่าหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้อง
เสร็จแล้วตัว
ก็เอามาย่างเลย
ย่างเลย
เออจังเอ้ย
เฮ้ย มันอยู่ไฟ
บอกย่างเลย
แล้วจะย่างยังไงไม่มีตะเกียงตะแกรงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาตะแกรงมาเดี๋ยวตะแกรงมาแกงอยู่ไหน
โอเค แม่เคยกินเมนูนี้ไหม
ไม่เคยสิเดี๋ยวลอง
ส้มย่าง
เดี๋ยวจะลองอยากลอง
คิดว่ามันกินได้ไหม
ส้มย่างเหรอมันก็กินได้นะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนไอ้
ส้มสด
ไม่เหมือนส้มสดๆแล้วก็
รู้ป่าวว่าส้มย่างเขากินทั้งเปลือกเลยนะแม่
เฮ้ยจริงเหรอ ยังไม่ได้ล้างนะ
ไม่รู้ ตัวส้มย่างนี่เขากินทั้งเปลือกป่ะ
ใช่
โอ้ยกินไม่ได้หรอกเปลือกมันขม
เฮ้ยไม่ขม
อ่ะตอนนี้นะคะระวังตะแกรงลงไปแล้ว
นี่
แล้วทำไง่
นี
เฮ้ย
มันดูน่ากินเหมือนกันนะ
นี่
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
ไม่สบายเลยกู
อุ้ย เฮ้ยดูน่ากินว่ะ
มาพี่ชี้พัดหน่อยโอ้โหสวยนะนี่เราต้
คัดหัวพ่อมัน
องย่างฝั่งนี้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งมันยังไม่นี่เลยนะ
มันยังไม่เหลืองเลย
เฮ้ยสวยว่ะตัว
แอมจีเนียส
จีเนียสอีกเหรอ
หรือภาษาไทยแปลว่าไอ้บันเจิด
แปลว่า
แอมเสนียดเหรอ
genius แปลว่าอัจฉริยะ
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วสุกแล้วนี่
ไหน
หลังไหมเลย
โอ้
สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะทุกคนว่า
ไฟแรงเกินไปเปล่า
ส้มย่างจะอร่อยแค่ไหนอ้าวเหมือนบาร์บีคิวอ่ะย่างด้วยไฟแรง
ไหนดูดิแต่ว่าอีกข้างหน้ามันไม่ไหม้เลยนะอันนี้ยังไม่ไหม้เลยอีกหน่อยดีกว่าให้มันแบบข้างหลังมันดำๆอ่ะ
บอกเลยว่าเขาคิดว่านะ texture หรือกลิ่นที่มันออกมาเนี่ยมันเหมือนกับบาร์บีคิวย่างที่เราย่างสับปะรดย่าง อะไรนะ
เออ
มะเขือเทศ
ใช่
คล้ายๆกันย่างได้เหมือนกันแต่ไม่มีคนคิดเอาไปทำแค่นั้นเอง
ย่างหอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องนี่ก็เป็นส้มคุณอย่าคิดว่ามันย่างไม่ได้มันย่างได้
โอ้ไม่
โอ้
ไม่แล้วไม้หักแล้ว
ไม้หัก
รอไม้หักเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยกขึ้นมาอาจจะเป็น
เป็น
นวัตกรรมใหม่ธุรกิจใหม่เขาอาจจะรวยหมื่นล้านพันล้านก็เป็นได้จากส้มย่างขายทั่วประเทศ 4,000 ภาษาขา
4,000 โอ้
Oh my god ได้แล้วครับ
มาแล้ว
มา
โอ้โห นี่ตัวคิดดูพ่อนะนั่งอยู่หน้าบ้าน
หอม
ทนกลิ่นไม่ไหวต้องเดินมาหาเองอะเนี่ยดูดิ
อยากกินอยากกินใช่ไหม
อยากกินจัดอะแบบโอ้โหไอ้ยิ้มเอ้ยมึงผัดมึงย่างอะไรวะกูนี่ต้องเดินมาหาเลยนี่ไงพ่อนี่ไง
ส้มย่าง
ทีสับปะรดย่างเสียบไม้บาร์บีคิวพ่อกินได้เลยไอ้ส้มย่างพ่อทำหน้าแบบเฮ้ยต้องชิม
ลองดูจินี่
ของแบบนี้ วันนี้เอาไป1,000แล้วต้องทำงานให้คุ้ม <laughs> เป็นยังไงครับกินบ้างดีกว่าอยากรู้ นะ
มึงไปสูตรได้มาปะ
เฮ้ย
อร่อยใช่ไหม
สูตรอันนี้คิดเอง ก็ยิ้มมองวันก่อนผ่านร้านขายบาร์บีคิว
เออ
เฮ้ยสับปะรดยังย่างได้เลยไอ้เฮียกลับมาไอ้สัตว์เฮ้ยส้มนี้ลองทำได้
ไอ้เหี้ย
ร้อนนะสิมึง
ดู ดู
นี่
กูงงกับมึงว่ะยิ้ม
เป็นไง
ส้มดีๆราคาแพงๆเอาไปย่างให้แม่งเสีย
มีเม็ดด้วย
อร่อยอยู่นะ แล้วแปลกๆอ่ะ เหมือนกินส้มตากแดด
ทำไมทุกคนกินแล้วแบบ
เหมือนส้มไหว้เจ้าแบบกลางแจ้งอ่ะแล้วมาแกะกินอ่ะ
อ่า ใช่มีฟันไฟด้วย
น้ำมันร้อนไง
เหรอ
<laughs> ร้อน
น้ำมันร้อนอ่ะเดี๋ยวให้ชิมให้ชิมให้ชิม
ไปเอาสูตรที่ไหนมา
อ่ะเดี๋ยวลอง
ก็บอกว่าผ่านร้านบาร์บีคิววันนั้นแล้วเขาย่างสับปะรด
ไหนลองดิ
รู้แล้วเขาย่างสับปะรดแต่ไม่ได้ย่างส้ม
ก็ใช่ไง
อ๋อแต่มึงก็เลยเอาส้มมาย่าง
แล้วก็ adapt เอาไง
เขาพริกแพงเขาพริกแพง
เหมือนส้มใกล้จะเสียแล้วอ่ะ
เหมือนส้มใกล้จะเสียแล้วอ่ะ
อ้วกเลย
มึงไม่กินก็เขี่ยทิ้งไปเป็นไงครับ
ไม่เอา work ไม่ work
ไม่เอา work เหรอไม่ดีเหรอพ่อเอ้ย
กูก็ไม่เข้าใจว่ามึงทำเพื่ออะไรยิ้ม
อร่อย
ก็แปลกดีอ่ะมันก็กินได้นะแต่ว่า
กินได้แต่
กินเย็นๆดีกว่านะพ่อเนาะแช่เย็นอ่ะ
อ่ะแม่เป็นไง
ส้มกิโลอะไร
ส้มโอ้โห65มั้ง
ตอนนี้เหลือ20 บาทเนี่ย
มันจริงๆอ่ะเหมือนกับว่าเขากำลังว่ายอยู่แล้วเราไปขโมยกินอ่ะมันเขาวางตากแดดอยู่อ่ะ
ร้อนๆส้มตากแดดรสชาติเหมือนอะไรครับให้สรุปเลยครับ
ขโมยส้มสารกิน
ส้มตากแดดเป็นไงครับทุกคนกลับไปดูส้มย่าง
เอาไปเลย
นี่ เมนูส้มย่างครับทุกคนเอาไปทำตามกันได้บอกเลยว่าแดกส้มแช่เย็นอร่อยกว่าเยอะ
แล้วจะทำตามทำไมก็จะได้รู้ไงว่า
อยากรู้ว่ามันเหี้ยขนาดไหน
มันเป็นรสชาติไง
มีกลิ่นควันควายด้วย
ใช่ มัน
แล้วมันก็อุ่นๆ
บรรยากาศเหมือนกับสมัยก่อนเราไม่มีกินแล้วเราไปขโมยเขาอะ ที่เขาแบบว่าวางตากแดด
ไหว้
ที่ไหนพ่อที่ไหน
เอาไว้เงี้ย
เจ้า
พ่อไปขโมยที่ไหนมา
ฮะ
ขโมยที่ไหนมา
ก็เขาวางตากแดดไว้ไง
เขาไหว้เขาเข้าไป
เขาประเภท
ไหว้เจ้า
เอาของตามไหว้เจ้าอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
เนี่ยคนที่กินของสารของไหว้เจ้าอ่ะ จะเป็นทรงเนี้ย
จะใส่เสื้อกลับด้าน
เพี้ยน
ไอ้สัส
<laughs> บางที
แล้วเป็นไงแล้วเชื้อมันก็ไม่ทิ้งมันตกมาถึงมึงใช่ไหม
<laughs> ออกหำมาเป็นกูอีกเนี่ยแล้วก็ออกหำมาเป็นมันอีกเนี่ย
แล้วเนี่ยตกไปยันนู่นอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นนะขอเตือนไว้อย่าไปกิน
ดูไว้นะครับน้องๆอย่ากินของไหว้เจ้านะครับถ้ายังไม่ได้ลา
ถ้ายากจนยังไงก็อย่าไปกิน
ไม่ใช่กินได้แต่อย่าไปขโมยเขา
ต้องลาก่อน
ถ้าไม่ขโมยก็ไม่มีเกียรติดิ
อ้าวทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้อ่ะ
เอาแล้วปิดคลิปดีกว่า
เจอกันใหม่พี่หน้าครับกับเมนูพิสดารแบบนี้จะเอาอะไรมาทำให้ดูอีกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่พี่หน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับหรือว่าอยากให้เราเอาอะไรมาทำก็คอมเมนต์ไว้ตรงนี้ได้เลยไปตัว
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ก็อร่อยดีนะ